เรียบร้อยดีครับผม 4 ไร่ รอมื้ออื่น มื้ออื่นมาปั่นหว่าน เจ้าของนาเพิ่นนัดว่ามื้ออื่น มาปั่นหว่าน จากนี้ไปครับนี่ จากนี้ไปนี่ริมถนน ไปฮอดซื่อสาดำๆ ฟากสาไปอีก ฟากสาไปอีก ทั้งหมดมัน 8 ไร่ 8 ไร่ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาไถนาคือเก่า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว 4 ไร่ มื้ออื่นมาปั่นหว่าน ทั้งหมด 8 ไร่ โอ้ กว่าสิแล้วได้ นามันไฮ่น้อย บ่าย 2:44 นามันไฮ่น้อย เสียเวลานำเฮ็ดแก่ เฮ็ดมุม ตัดหัวงาน เฮ็ดมุม ถอยดู๋ เลี้ยวดู๋ ปีหน้าสิบอกเจ้าของนาเพิ่น เฮ็ดให้มันเหลืออยู่ 3 ไฮ่พอ บ่ไหวแบบนี้ เหยียบคลัตช์ เหยียบเบรก เลี้ยว หน้าขากันปวดหมดล่ะ มื้ออื่นก็สิมาปั่นหว่านอยู่นี่ แล้วก็สิปั่นนาเจ้าของต่อ ช่างไหมสิเฮ็ดนาหยอด ไปปั่นซะก่อน ต้องปั่นซะก่อน แล้วจั่งมาหว่านได้ บ่แม่นว่าสิหยอดไปเลย บ่ได้ครับ ต้องปั่นซะก่อน ปั่นซะก่อนแล้วจั่งมาหยอด เครื่องหยอดข้าว 4 ถัง 8 แถว ถังละ 2 แถว ช่างไหมสิลองเบิ่งว่าผลผลิตสิออกมาเป็นแบบใด คนส่วนใหญ่แล้วเฮ็ดนาหว่าน คนส่วนใหญ่แล้วเฮ็ดนาหว่าน บ่เฮ็ดนาหยอด เพราะว่ามันเสียเวลา อีกอย่างหนึ่งถ้าบ่มีรถเองก็จ้างหลายเที่ยวหลายรอบ ไถ ไร่ละ200ไปปั่นนี่ไร่ละ300เป็น500ถ้าสมมุติว่าบ่มีรถเอง จ้างไถ จ้างปั่นจ้างหยอดถ้าหยอดอีกก็ไร่ละ200ตกเป็นไร่ละ700ส่วนคนส่วนใหญ่แล้วเพิ่นก็บ่อยาก สิหยอดดอกครับ เพราะว่ามัน เปลืองเงินหลายเที่ยว ถ้าจ้าง ก็เป็นเงินหลายบาท มันก็ กำไรก็หายไปนำ หักนั่นหักนี่เฮ็ดนาปีหนึ่งก็เหลือบ่จักบาท นะครับ เขาเจ้าต้องคำนวณตรงนี้นำไหนจะค่าปุ๋ย ค่ารถเกี่ยว ปีหนึ่งได้จักบาท ก็ต้องมาคิด ค่าแรงเจ้าของออกนำ ปีหนึ่งก็ตกบ่จักบาท เฮ็ดนา แต่ละปี แต่ว่า เขาเจ้าก็ต้องเฮ็ด สำหรับนาปังบ้านช่างไหม ก็ ปีนี้ก็มีคนเฮ็ดอยู่คนบ่เฮ็ดก็หลายให้คนเช่าก็มีเป็นหยังเพิ่นคือจั่งให้เช่า เพิ่นว่ามันบ่คุ้มจ้างรถมาไถมาปั่น บาดนี้ก็สิมา ค่าปุ๋ย ค่ารถเกี่ยว หักแล้วเหลือบ่จักบาท ถาม ญาติ เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ปีนี้เฮ็ดนาปัง ถามว่าเหลือหลายปานใด บอก เหลือ5,000 <laughs> ใช้ระยะเวลา 3-4 เดือน เหลือ5,000โอ้ย มันก็แย่อยู่แหละเหลืออยู่ 4,000 5,000 บ่รู้ว่า สิเฮ็ดจั่งใด คันเหลือนิดๆหน่อยๆก็มันก็บ่คุ้ม เมื่อยซื่อๆ สู้ไปเฮ็ดงานรายวันบ่ได้ แดดเด้ครับมื้อนี้ แดดสุดยอด เหลี่ยมแผลบๆ ร้อนมื้อนี้สองมื้อว่าหั้น ไคอยู่ อากาศครึ้มๆมื้อนี้แดด แล้วจากหม่องนี้แล้ว ช่างไหมก็สิไปปั่นของเจ้าของ หม่องอัน 6 ไร่ หม่องอีกหม่องหนึ่งก็ 11 ไร่ เป็นนา 17 ไร่ ปั่น แล้วก็หยอดทั้งหมด ช่างไหมสิ